เรื่องราวของนาคอาจห่างตัวจนไกลโพ้นในคัมภีร์มหาภารตะ ที่ตำนานระบุถึงการเริ่มต้นโดยมหาฤาษีกฤษณะไทวปยนะ หรือฤาษีวยสะ ไว้เมื่อ 800 ถึง 900 ปีก่อนคริสตกาล แต่เริ่มกระชั้นเข้ามาเมื่อในคัมภีร์ปุราณะฉบับเก่าแก่ที่สุด ซึ่งสันนิษฐานว่าเขียนในช่วงศตวรรษที่ 3 ถึง 10 ระบุถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์นาคอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ในวิทิสา บริเวณอินเดียตอนกลาง เป็นชื่อที่รู้มาจากคัมภีร์ปุราณะ เดิมชื่อเบลซาหรือเบสนากา ที่อยู่ในมัธยมประเทศของอินเดีย ในช่วงศตวรรษแรกก่อนคริสตกาล มีกษัตริย์พระนามโพคี ที่อ้างนามโพจินตามคัมภีร์ปุราณะ หมายถึงโอรสของเชชาราชานาค ผู้ใกล้ชิดพระวิษณุ คัมภีร์ระบุว่าพระองค์ได้พิชิตเมืองของศัตรู และสถาปนาราชวงศ์นาคขึ้น โดยมีกษัตริย์พระองค์ต่อมา ชื่อสดาจันทราหรือจันทราณชา หมายถึงพระรามจันทราในวิษณุปุราณะ เป็นนาคาวงศ์องค์ที่สอง ส่วนองค์ต่อมาคือธนาธรรมหรือธนาวรมัน และต่อมาคือวันกลา ซึ่งในปุราณะระบุว่าเป็นกษัตริย์องค์ที่สี่และองค์สุดท้ายคือภูตินันดาตามลำดับ วิทิสาตั้งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำใหญ่ และเป็นทางแยกของแม่น้ำเบทวา กับแม่น้ำเบส ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในแถบนี้ ใกล้เคียงกันคือเมืองสันจีและเบสนากา ในอดีตเจ้าชายอโศก เมื่อครั้งเป็นอุปราชครองเมืองอุเชนีแคว้นอวันตี ได้เคยปกครองวิทิสา ซึ่งเป็นเมืองที่พระองค์อภิเษกกับพระนางเบทิสาเทวี ชายาพระองค์แรกผู้เป็นมารดาของมหินทเถระและพระสังฆมิตาเถรี ซึ่งต่อมาเมืองนี้ตกอยู่ภายใต้การครอบครองของราชวงศ์สุงคะ นักประวัติศาสตร์ต่างค้นหาหลักฐานเพื่อเชื่อมโยงยืนยันถึงความเป็นราชวงศ์นาค ในบทบาทของมนุษย์เพื่อแทนที่นาคในปกรณัม แต่ก็ถูกคัดค้านจนไม่อาจหาข้อยุติได้ จนกระทั่ง ราชวงศ์นาคแห่งวิทิสา ก้าวขึ้นมาหลังการเสื่อมถอยของจักรวรรดิสุงคะแห่งราชวงศ์มคธ ที่เคยรุ่งเรืองขึ้นมาหลังจากปุษยมิตรพราหมณ์ทำลายล้างราชวงศ์เมาริยะ อย่างไรก็ตามราชวงศ์นาคแห่งวิทิสา ยังคงอยู่สืบเนื่องมาอีกไม่น้อยกว่า200 ปี หรือในช่วงศตวรรษที่2จากหลักฐานเหรียญที่พบ ปรากฏพระนามวริสานาค ที่อาจปกครองในวิทิสาในปลายศตวรรษที่2และต่อเนื่องด้วยวริสภาหรือวริสภาวะ ที่สันนิษฐานว่าเป็นกษัตริย์ที่สืบต่อจากวริสนาค ต่อมาภายหลังการขุดค้นในที่แห่งเดียวกัน ที่นำโดยดีอาร์บันดากา นักโบราณคดีและนักจารึกชาวอินเดีย ที่ทำงานร่วมกับการสำรวจทางโบราณคดีของอินเดีย พบเหรียญ5เหรียญของพิมานาคา และคณปตินาคา ผู้ปกครองนาคในเวลาต่อมา ที่แหล่งโบราณคดีเบสนากาในวิทิสา ซึ่งเป็นเหรียญพีมานาคา ที่มีอายุอยู่ในคริสตศักราช 210 ถึง 230 แห่งเมืองปัทมาวตี เป็นกษัตริย์นาควันชีแห่งตระกูลพราศิวะ ในราชวงศ์นาวนาค ส่วนอีกเหรียญเป็นพระคณปตินาค อยู่ในคริสตศักราช 310 ถึง 344 เป็นกษัตริย์นาควันชีแห่งพราศิวะในราชวงศ์นาวานาคเช่นกัน ทรงเป็นผู้ปกครองป่าแห่งหนึ่งในแคว้นอริยวัตตะ ซึ่งพ่ายแพ้แก่พระสมุทรคุปแห่งราชวงศ์คุปตะ นับเป็นเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของศตวรรษที่3ถึง4ระหว่างการเสื่อมถอยของอาณาจักรกูสานะหรือกูซาน และการพังงาดขึ้นมาของราชวงศ์คุปตะ ราชวงศ์นาคได้ปกครองอินเดียตอนเหนือและตอนกลาง หลายล้อมด้วยกลุ่มอำนาจไม่น้อยกว่า6อาณาจักร ซึ่งมีเมืองหลวงอยู่ที่ปัทมาวตี สำหรับนาคแห่งปัทมาวตีนั้น ยืนยันได้ว่า ราชวงศ์นาคไม่ได้หายไปไหน แต่ย้ายฐานที่มั่นไปยังปัทมาวตี สอดคล้องกับคัมภีร์ปุราณะในวายุและพราหมณ์ปุราณะ ซึ่งฉบับที่เก่าแก่ที่สุดสันนิษฐานมาเขียนในช่วงศตวรรษที่3ถึง10ระบุถึงพญานาค9องค์ปกครองปัทมาวตีหรือจัมปาวตี และพญานาค7องค์ปกครองมัทุรา ก่อนหน้าราชวงศ์คุปตะ ส่วนในวิษณุปุราณะ กษัตริย์นาค9พระองค์ ปกครองที่ปัทมาวตีกันติปุรีและมัทุรา แม้จะมีการระบุจากคัมภีร์ปุราณะ ว่ามีกษัตริย์นาคปกครองปัทมาวตี9พระองค์ แต่จากการขุดค้นของนักโบราณคดีพบว่า มีเหรียญกษัตริย์ถึง12พระองค์ ในจำนวนนี้เหรียญกษัตริย์11พระองค์พบที่ปัทมาวตี ส่วนอีกหนึ่งเหรียญพบที่เมืองนาวาที่อยู่ใกล้เคียงกัน นักประวัติศาสตร์ได้เสนอรายชื่อผู้ปกครองนาคตามลำดับเวลา โดยอาศัยหลักฐานทางเหรียญและบรรพชีวินวิทยา โดยยกให้วริษานาคที่เชื่อว่าครองอยู่ที่วิทิสาพระองค์สุดท้ายเป็นลำดับที่หนึ่งในปัทมาวตี โดยมีพามีนาค อาจเป็นกษัตริย์นาคพระองค์แรก แต่นับเป็นลำดับที่สอง ที่ครองเมืองปัทมาวตีนี้ ตามด้วยกษัตริย์สกันดานาควสุนาค บริหัสปตินาควิภูนาครวีนาคภวนาค ปภากรนาค เทวนาค วยักรนาค และพระพิฆเนศนาค ในจำนวนนี้มีเหรียญของกษัตริย์พระศิวะภวนาค คือหนึ่งในราชานาคที่เมืองปัทมาวตีลำดับที่8ซึ่งเข้ากันได้กับจารึกของราชวงศ์วาคาตกะ ที่ระบุว่ามารดาของรุทเสนที่1กษัตริย์พระองค์ที่3แห่งราชวงศ์วาคาตกะ เป็นธิดาของกษัตริย์ภวนาค ดังนั้นรุทเสนที่1จึงมีส่วนที่เป็นลูกครึ่งนาคฝ่ายมารดา กษัตริย์รุทเสนที่1นี้ในจารึกวากาตกะระบุว่าได้เป็นหลานชายของภวนาค ยังได้รับการขนานพระนามว่าเป็นผู้บูชามหาไพรวะหรือไพรบ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ดุร้ายของพระศิวะ เป็นไปได้ว่า ความโน้มเอียงไปในทางลัทธิไสยวิสของรุทรเสน ได้รับอิทธิพลจากญาติฝ่ายมารดาของพระองค์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องการอุทิศตนต่อพระศิวะ ในช่วงเวลาต่อมาโอรสของรุทเสนที่หนึ่ง คือเจ้าชายพิติวิเสน ซึ่งต่อมาคือพระเจ้ารุทเสนที่สอง ผู้มีศักดิ์เป็นเหลนของกษัตริย์ภวนาค ได้เข้าพิธีอภิเษกกับเจ้าหญิงประภาวตีคุป พระธิดาของพระเจ้าจันทรคุปที่สองแห่งจักรวรรดิคุปตะ จนสองอาณาจักรผนึกกำลังมีอาณาเขตครอบคลุมอินเดียเป็นส่วนใหญ่ และสร้างความเจริญรุ่งเรืองจนได้รับการขนานนามว่าเป็นยุคทองของอินเดียอย่างแท้จริง ราชวงศ์นาคต่อมาคือนาคแห่งโอริสา ในช่วงศตวรรษที่3ถึง4บริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือของโอริสาหรือกลิงคะ ถูกปกครองโดยนาคแห่งราชวงศ์วินทยาตาบี หรือวินทยาตาวี นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า ราชวงศ์นี้เป็นสาขาหนึ่งของตระกูลนาค ที่มีการสืบทอดเชื้อสายปกครองในช่วงเวลา 80 ปีโดยประมาณ ระหว่างการล่มสลายของจักรวรรดิกุสานะช่วงท้าย ระหว่างรัชสมัยของกษัตริย์ชากาและคีปานาดา และการผงาดขึ้นมาของจักรวรรดิคุปตะ ในรัชสมัยของพระเจ้าสมุทรคุป โดยมานาพัญจามหาราช ผู้ปกครองราชวงศ์นาคแห่งบินทยาตาบี นำกำลังเข้ารบพุ่งทำสงครามกับกุสานะนับร้อยครั้ง ซึ่งนักประวัติศาสตร์วิเคราะห์ว่า นาคแห่งวินทยาตาบี จับมือกับพระศิวะผู้นำตระกูลนาคแห่งปัทมาวตี เพื่อโค่นล้มการปกครองของกุสานะในอินเดีย ต่อมาศัตรูพันจาโอรสของมหามานาพัญจาและพระราชินีมหาเดวีดามายันติ ได้ก้าวขึ้นมาปกครองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของนาคแห่งวินทยาตาบี ขยายเขตแดนออกไปกว้างขวางในพื้นที่ส่วนใหญ่ ของอินเดียทางตอนเหนือตอนกลางและตะวันออก เรื่องราวของราชวงศ์นาคในอินเดียขาดช่วงไปนับจากนี้ แต่ไปปรากฏในรูปประติมากรรมโบราณของราชวงศ์ต่างๆในอินเดียจำนวนมาก จนกระทั่งต้นคริสตศตวรรษที่ 7 ข้อมูลจากประวัติศาสตร์ตำนานหลังการล่มสลายของอาณาจักรวาดาของชาชานกะ แคว้นเบงกอลก็ตกอยู่ในภาวะอนาธิปไตย ในสถานการณ์ที่เรียกว่ามัตเซียนยาย่าหรือปลาใหญ่กินปลาเล็ก เชื่อว่าเวลานั้นมีเชื้อสายราชวงศ์เก่าพยายามไต่ระดับขึ้นมาครองอำนาจจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ทุกพระองค์ก็ถูกสังหารหรือทำลายล้างด้วยวิธีการต่างๆภายในคืนหลังเลือกตั้ง โดยราชินีนาคของกษัตริย์องค์ก่อนๆจนถึงกลางศตวรรษที่ 8 โกปาล ผู้มาจากวรรณทาสาวิจินะ ได้รับการเลือกตั้งจากกลุ่มผู้นำในระดับภูมิภาคขึ้นเป็นกษัตริย์ และสิ่งที่พระองค์ทำอันดับแรกคือการสังหารราชินีนาคก่อนก้าวขึ้นสู่บัลลังก์เป็นกษัตริย์โคปาละ ตั้งต้นราชวงศ์ปาละครอบครองภูมิภาคตะวันออกตอนบนและอ่าวเบงกอลทางตะวันออกของลุ่มน้ำคงคา สันนิษฐานว่าราชินีนาคของกษัตริย์องค์ก่อนๆ ที่พระเจ้าโกปาละ สังหารก่อนการสถาปนานั้น ก็คือเชื้อสายราชวงศ์นาคจากอาณาจักรดั้งเดิมที่ค่อยๆถูกลดบทบาทไปตามกาลเวลา อย่างไรก็ดีในช่วงศตวรรษที่ 10 หรือราวคริสตศักราช 958 เรื่องราวของนาคก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งผ่านราชวงศ์ปานจา ที่เริ่มต้นจากการเป็นหัวหน้าเผ่าสืบทอดต่อจากราชวงศ์นาคแห่งวินทยาตาบีในภูมิภาคเคนดุจฮาและโอดิสาตะวันตก โดยสืบทอดดินแดนของพวกเขาในฐานะเชื้อสายกษัตริย์ในท้องถิ่นโบราณ จากจารึกฮาซานปัด ที่บันทึกโดยเฮอร์มานกุนกีนักประวัติศาสตร์ชาวเยอรมัน ระบุว่าราชวงศ์ปานจาสืบทอดจากวินทยาตาบีของนาคแห่งปัทมาวตี ซึ่งปกครองจากเขตกอนจาของโอดิสา และรวมศัตรูบัญจา ต่อมาบัญจาได้กลายเป็นต้นทางของราชวงศ์พาหุมาการา ที่ปกครองในอินเดียตะวันออก ระหว่างศตวรรษที่ 8 ถึง 10 และสืบทอดต่อมาถึงราชวงศ์คงคาตะวันออก อาณาจักรคชาบดี และสืบเนื่องจนถึงการมาของจักรวรรดิอังกฤษ เรื่องราวของราชวงศ์นาคในอินเดีย ที่สืบทอดอิทธิพลมาจากคัมภีร์โบราณ จนกลายร่างเป็นมนุษย์กษัตริย์อย่างแยบยล ยังคงดำเนินต่อไป แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยปัจจัยการเมืองการศาสนาและการเคลื่อนย้ายของวิวัฒนาการ แต่ในแง่ของวัฒนธรรมความเชื่อแล้ว หากสืบสาวในตระกูลเก่าแก่ที่กระจายอยู่ทั่วไปในอินเดีย ก็อาจมีไม่น้อยที่มีที่มาจากราชวงศ์นาคในฐานะลูกหลานที่มีตัวตนจริงจากตำนานในเอเชียใต้ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของนาคไม่ใช่มีเพียงในอินเดียเท่านั้น หากจะถูกฝังเข้าไปในการรับรู้อย่างรากของคนทั่วเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่เราเรียกกันว่าดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งยังคงต้องได้รับการขยายความ ส่วนจะมีที่มาในระนาบเดียวกัน หรือแตกต่างกันนั้น ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม เพราะนาค ไม่ใช่เป็นเพียงสัตว์ในปกรณัมหรือตำนานเท่านั้น หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของประจักษ์พยานความเชื่อตามคติชนที่หลอมปนกับค่านิยมศรัทธาอำนาจและจิตวิญญาณ ทับซ้อนผ่านกาลเวลาซ่อนปริศนาและกุศโลบายไว้อย่างมากมาย ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ